สวัสดีค่ะ ลูกค้าจ๋ากุ้งรีวิวนะคะ จากช่องกุ้งรีวิวแหลก Channel ค่ะ วันนี้เรามารีวิวนะคะ การทำหินหมุนนำโชคนะคะ ลูกค้าทำง่ายๆเลยมีขาตั้งนะคะแล้วก็อันนี้เป็นอ่าง 16 นิ้วนะคะ แล้วก็มีหินหมุน 1 ชุดนะคะ แล้วก็มีปั๊มขนาด 1,200 AP นะคะ แล้วก็มีสายยางใสแบบนี้นะคะ อันนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ลูกค้ามีสายยางแบบไหนใช้ได้เลย แล้วก็มีข้อต่อธรรมดานะคะ แค่นี้ใช้ได้เลย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะคะ เสียบปลั๊กใส่น้ำเสียบปลั๊กก็ใช้งานได้เลยนะคะ หน้าร้านเราอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ลูกค้า ชื่อร้านหนูตั้งใจรวยค่ะ เดี๋ยวเราใส่น้ำนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเปิด แค่นี้ลูกค้าทำไม่ยากเพราะว่ากุ้งจัดเซตไว้เป็นชุดแล้วนะคะ ลูกค้าซื้อไปนะคะ เสียบปลั๊ก ใส่น้ำเสียบปลั๊กใช้งานได้เลย การที่หินจะหมุนดีหรือไม่ดีนะคะ ขึ้นอยู่กับพื้นที่นั้นๆนะคะ ถ้าเกิดพื้นที่เอียงลูกค้าจ๋าเขาจะไม่ค่อยหมุนนะคะ อันนี้เป็นหินหมุนนำโชคนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ทำร้านค้ามีบ้านนะคะ ร้านค้าที่แบบค้าขาย ออฟฟิศต่างๆนะคะ แนะนำให้เสริมฮวงจุ้ยนะคะ หน้าบ้านเรามีน้ำให้น้ำสะอาดตลอดเวลานะคะ น้ำแล้วแต่เราจะใส่นะคะ ลูกค้าจะเต็มก็ได้หรือว่าแล้วแต่เราสะดวกเลยนะคะ ใครจะเลี้ยงปลาด้วยก็ได้นะคะ ง่ายมากลูกค้าจะมีแค่นี้เลยไม่ต้องทำอะไรนะ ใครสนใจอยากเข้ามาดูเข้ามาเลือกซื้อนะคะ ขาตั้งเรามีหลายแบบหลายขนาดเลย อ่างเราก็มีหลายขนาดลูกค้าจ๋าโทรสอบถามเส้นทางได้ที่เบอร์ 065-7894935 นะคะ หินหมุนนำโชคค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นหินอ่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่ค้าไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าใครดูคลิปนี้ หากถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่อง YouTube กับเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ